โอ้แมงกิน โอ้ ตกแต่งไว้ตัวไม้มงคลชนิดนี้
เอ้าคนไปไสหมดน้อร้านบักใหญ่บักเม คนสวน คนขายอยู่ไสน้อนี่น้อ
โอ้สวัสดีครับผม
โอ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้
เอา สวัสดีครับป๋า จังไหนนี่
เออพอดีเมียให้มาซื้อต้นหยังว่าลืม ไม่เห็นทรงพุ่ม
จงภูมิเอ้านี่เลยครับนี่
แม่น
ตาถึงมาครับนี่เขาเรียกว่าต้นช้อนเงินช้อนทองครับเนี่ยเห็นบ่เป็นเหล้าขึ้นมา เป็นไม้ประดับชนิดหนึ่งไม้มงคลนี่นะ เวลาปลูกแล้วมีสง่าราศีครับตักเงินตักทองเข้าบ้านเขาถึงเรียกว่าช้อนเงินช้อนทองครับป๋า
โอ้
นี่เลยครับนี่
ทรงเป็นจั่งตาลปัตรพร้อมเว้ย มาเป็นตาได้บุญได้ศีลได้ธรรมเนาะ
แม่นครับเอาจากต้นครับ
แต่คือสิบ่แม่นต้นนี้บ่แม่นบ่แม่น
เอา
เอ๊ะ ต้นนั้นก็งามเนาะต้นนั้นเนาะยอดแดงๆ
โอ้ย ป๋าตาทิ้งแล้วครับนี่ครับเป็นพุ่มเป็นพวงตามที่ป๋าต้องการเลยเป็นไม้มงคลอีกหนึ่งชนิดครับเป็นไม้ดอกไม้ประดับในที่เดียวกันเลยครับป๋าสวยงามเห็นว่าสีชมพูกำลังปงยอดไม้นี่ใครเอาไปป้ลูกนี่
โอ
เหมือนมีสง่าราศีเป็นที่มงคลแก่ชีวิต
จากแดงเป็นเขียวได้
ได้ครับ
แสดงว่าปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์เนาะ
เอาจากต้นครับ
โอ้ยังบ่แม่นปานใดนะ โอ้ยต้นนั้นก็สวยนะนั่นๆๆๆๆๆ
อะไรครับ นี่วะอุ้ยตาถึงอีกแล้วป๋านี่เขานิยมไปปลูกเป็นหัวบ้านครับนี่เอาลงใส่หัวเลยครับนี่เวลามันเติบโตเนี่ยเขาจะไปแต่งตัดติงแกงติงแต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 งสิครับมันจะเป็นหัว
หือ
ลองน้ำบ้านไหม
โอ้เห็นบ้านเศรษฐีเขาเฮ็ดอยู่
พวกสัตว์ แม่นครับพวกหมาพวกแมวจิมนเขาไปยากครับ เหมาะสมเลยครับนี่
โอ้มันขวดมันสานกันแน่นเนาะ
ครับผม เอาจากต้นครับ
เข้าท่าอยู่เว้ย แต่ยังดีกว่า โอ้ยนี่ก็สวยมากนี่เนาะ
สีเขียวเนี่ยครับ
แม่นๆ
เป็นไม้ที่สว่างไสวเป็นพุ่มเป็นพวงที่ตามที่ผู้นายต้องการเลยครับนี่ครับปาตาถึงมาเลยครับต้นนี้เป็นต้นไม้มงคลจริงๆครับผมเป็นไม้ประดับ สว่างไสวเมื่อป้าไปปลูกนี่
โอ้เบิ่ง
ใบที่ ดูมีพลัง
เบิ่งแล้วมีออราในโตแหม
แม่นครับโอ้ยป๋าตาถึงมากเลยนี่
โอ้
1 2 3 4 6 6ต้นเนี่ยผมรอให้พิเศษครับป๋าสนใจปะ
ยังบ่แม่นนะ เอ
จะไม่คุ้มได้ล่ะ
๊ อันนี้ต้นหยังฮึ
โอ้ยนี่ครับแม่นเลยครับป๋าตาถึงมากเลยนี่คือต้นสนแอฟริกา
ฮะ
มาไกลครับมาจากแอฟริกาที่นี่นะ ถ้าป๋าได้ไปปลูกนะจะบอกให้เลย
บ้า
เขียว ชมพูอ่องตองนี่ครับเป็นไม้ที่สวยงามมากเลยปลูกแล้วบ่ธรรมดาได้ป๋า อยู่บ้านป๋าบ่ต้องไปพ่นใช้อเบดไปพ่นไล่ยุงให้ยากเลย ต้นไม้ชนิดนี้มีสารไล่ยุง
โอ้
ยี่หลีครับ
คุณสมบัติพิเศษตัวนี้
เฉพาะตอนปลูกเด้อ ป๋าซื้อบุญมาซุปเปอร์ซัวของบุญมาดวงซะก่อนเอาไปลงดินไว้ มัก7 มื้อ 15 มื้อนี่โหดดินโหดให้มันชุ่มชื่นเอานี่ไปลงเลย จากต้นเอาไปเลยไปเลี้ยง รอจัก7 มื้อป๋า
อืม
ป๋าคอยไปฟังเสียงเลยป่ะเนี่ย แม่นมันไล่ยุง
อันนี้คือเรื่องมา
แม่นครับผมนี่แหละเขาเรียกว่าสนแอฟริกา
ก็ท่าเว้ย
เป็นพุ่มตามที่คุณนายต้องการเลยครับ
ต้องได้คุยกันแล้วล่ะเรื่องนี้
เอากี่ต้นดีครับ
โอ้คิดออกแล้วคิดแล้ว
ครับผม
เมียสั่งให้มาซื้อ
ที่เป็นพุ่มเป็นปะ
กะเพรา
โอ้กะเพราอ๋อ ว้าย
เมียซื้อกะเพราจักกำหนึ่งนะสิไปใส่กะเพราไก่
ซื้อกะเพรา
เออ
แต่ว่าเขาลาต้นไม้
ว่าป้ายเขียนว่ามีต้นไม้ทุกอย่างเนี่ยมงคล
ไม้มงคล กะเพรา ไม้มงคล
กำเดียวมีมา
อันทั้งเฮาบ่ได้เพาไว้ไหมครับ
มันเรียกป้ายเขามีทุกอย่าง
ไม้มงคลครับกะเพราเป็นอาหารครับผม
กะเพรากับมงคลคือกัน
อันไปลองไปถามร้านยายแมวนะครับร้านขายของสดนะครับ
ยายแมว
ครับ
โอ้เสียเวลาไม่ได้เลย ขอขายหลอกลวงนี่นี่
เอาแบบ
สอเขาบอกว่าเหรอ
กะเพราไปผัดให้เมีย เมียสั่งซื้อใบกะเพรา